เธอบอกผมว่าห้ามเข้าไปในห้องนั้นคนเดียว เธอเตือนผมแล้วในคืนแรกที่เราย้ายมาอยู่ด้วยกัน แต่ผมคิดว่าเธอแค่พูดเล่นจนผมเปิดประตูบานนั้น และสิ่งที่อยู่ข้างในเปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาลหมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมอย่าเพิ่งขยับนิ้วไปไหน เพราะคุณจะได้รู้ว่าทำไมผู้ชายคนหนึ่ง ถึงไม่มีเงาในกระจกอีกต่อไป ผมเจอเธอครั้งแรกที่ตลาดเย็นในหมู่บ้านบนดอย เธอยืนอยู่ตรงแผงของเก่า ผมจำได้ว่าเธอมีดวงตาเศร้า แต่มองลึกเหมือนรู้อนาคตของผม เธอยื่นไม้กางเขนเล็กๆให้ผม แล้วพูดแค่คำเดียวว่า อย่าไปบ้านหลังนั้นตอนพระอาทิตย์ตก ผมหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า คิดว่าเธอแค่เล่นละครผี ผมมาทำสารคดีในภาคเหนือ และบ้านหลังนั้น คือจุดที่คนในหมู่บ้านบอกว่าไม่มีใครกล้าเข้าไป แน่นอน ผมไม่ฟังเธอ ผมแบกกล้องกับเครื่องบันทึกเสียง แล้วเดินขึ้นไปบนเนินที่บ้านไม้สักหลังนั้นตั้งอยู่ แดดเริ่มอ่อน ลมเงียบ เสียงนกราวกับหายไป บ้านนั้นเหมือนถูกทิ้งไว้นานนับสิบปี ไม้ฝาเริ่มผุ กลิ่นอับและฝุ่นเกาะหนาแน่น แต่ผมเดินเข้าไป เพราะเสียงอะไรบางอย่างดึงดูดผม มันดังแว่วเหมือนเสียงผู้หญิงสวดอะไรสักอย่าง ผมเปิดประตูห้องด้านใน ที่นั่นมีแสงเทียนวูบวาบอยู่ ผ้าม่านสีขาวขาดรุงริ่งปลิวชา ฮ่าฮ่ากลางห้องมีรูปถ่ายขาวดำของชายหญิงในชุดแต่งงาน แต่ใบหน้าของฝ่ายหญิงถูกขีดฆ่าจนดำปี ผมยกกล้องขึ้นมาถ่าย ทันใดนั้นเสียงที่เคยแว่ว ฮ่าฮ่ากลายเป็นเสียงกระซิบใกล้หูผม เธอบอกเจ้าแล้วใช่ไหม ผมหันขวับ แต่ไม่เห็นใคร เสียงประตูข้างหลังปิดปัง ตามด้วยเสียงรองเท้าสีแดงเดินเข้ามาทีละก้าว ผมหันกลับไปที่รูปถ่ายอีกครั้ง ตอนนี้มันไม่มีรูปแล้ว แต่กลับมีใบหน้าผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจ้องมาทางผมในกระจกเงาที่อยู่มุมห้อง เธอคือผู้หญิงคนนั้น จากตลาดเย็น เธอไม่ได้แก่ ไม่ได้เศร้า แต่ตอนนี้เธอยิ้ม และปากเธอพูดว่า เจ้ามาแล้ว ทีนี้เจ้าก็อยู่กับข้าตลอดไป ผมวิ่ง พยายามหนีแต่ทุกประตูทุกหน้าต่าง กลับหายไป เหลือแค่ผ้าม่านสีขาว ที่ปลิวเหมือนจะโอบตัวผมไว้ เสียงกล้องหล่นลงพื้น เสียงสุดท้ายที่เครื่องบันทึกเสียงจับไว้ได้คือ เสียงหัวเราะของหญิงสาว ปนเสียงสวดแผ่วเบา และหลังจากวันนั้น ไม่มีใครเจอผมอีกเลย แต่บางคนที่ขึ้นไปถ่ายคลิป YouTube ใกล้ๆบ้านนั้น บอกว่าพวกเขาเห็นเงาผู้ชายยืนอยู่ริมหน้าต่าง และในมือเขาถือไม้กางเขนที่เธอเคยให้ไว้ สองเดือนผ่านไป ไม่มีใครพบตัวผม แม้แต่ตำรวจในท้องถิ่น ก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้นอีก แม่ของผมส่งนักข่าวเอกชนจากกรุงเทพมาสืบหาข้อมูล เขาคือพี่ตั้ม ชายวัยกลางคนที่เคยทำรายการล่าท้าผี พี่ตั้มมาพร้อมเครื่องบันทึก ยูทีกล้องอินฟราเรด และทีมงานหนึ่งคน แต่คืนนั้น เขากลับมาเพียงคนเดียว เขาเล่าว่าทันทีที่เดินเข้าไปในบ้าน สัญญาณวิทยุเริ่มกะพริบถี่ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากทุกทิศทาง คล้ายเสียงผู้หญิงอ้อนวอน อย่าเอาเขาไป ข้ายังไม่ได้แต่งกับเขาเลย พี่ตั้มเล่าว่าเขาหยิบเครื่องบันทึกเสียงที่พบใกล้หน้าต่าง ซึ่งระบุชื่อว่าเป็นของผม เขาเอากลับมาฟังที่โรงแรม และสิ่งที่เขาได้ยินทำให้เขาไม่กล้าเปิดคลิปนั้นต่อจนจบ เสียงเริ่มจากการหายใจถี่ เสียงฝีเท้าวิ่ง เสียงประตูปิด และเสียงผู้หญิงหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า จากนั้นก็มีเสียงอีกเสียงหนึ่งซ้อนขึ้นมา เสียงนั้นเป็นเสียงของผม แต่พูดในโทนที่ไม่ใช่ผมเลย เหมือนกำลังพูดผ่านลำคอที่ไม่ใช่ของตัวเอง ข้าอยู่ที่นี่แล้ว ข้าคือเจ้าบ่าวของเธอ พี่ตั้มฟังถึงตรงนั้น เขาตัดสินใจหยุด แต่ในจังหวะที่เขาปิดเครื่อง เขาเหลียบเห็นเงาสะท้อนในหน้าต่างห้องพักของโรงแรม ผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลัง ในชุดไทยสีซีด ถือดอกไม้แห้งในมือ เธอยิ้ม และในรอยยิ้ม เขาเห็นเงาผมยืนอยู่ข้างเธอ เขารีบหันกลับ แต่ในห้องไม่มีใคร ไฟกระพริบวูบหนึ่ง แล้วดับสนิท พี่ตั้มออกจากหมู่บ้านทันทีตอนรุ่งเช้า ทิ้งเครื่องมือทั้งหมดไว้เบื้องหลัง เขายังมีชีวิตอยู่ แต่เขาไม่พูดเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นอีกเลย เครื่องบันทึกเสียงที่เขานำมาทิ้งไว้ มีคนในหมู่บ้านเก็บไปวางไว้หน้าศาลแม่ย่า และในทุกวันพระ จะมีเสียงดังออกมาจากมันเอง แม้ไม่มีถ่านอยู่ข้างใน เสียงสุดท้าย ยังคงดังวนซ้ำในหมู่บ้านทุกเดือน ข้ารอแต่งงานกับเขา อย่าเอาเขาไป และที่หน้าบ้านหลังนั้น มีเน่าคู่หนึ่ง เดินวนรอบตัวเรือน ทุกคืนจันทร์เต็มดวง หนึ่งคือหญิงสาวชุดไทย อีกคนคือชายหนุ่มที่ไม่มีใบหน้า ผมไม่รู้ว่าผ่านมากี่วัน หรือกี่คืน เพราะที่นี่ไม่มีพระอาทิตย์ ไม่มีนาฬิกา ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงฝน มีเพียงความเงียบที่ดังยิ่งกว่าทุกอย่างบนโลก รอบตัวผมคือบ้านไม้หลังเดิม แต่ทุกอย่างดูผิดไปหมด แสงเทียนไม่ดับ ม่านไม่ขยับ และเงาของผมสะท้อนในกระจกแต่ไม่ขยับตาม ผมพยายามทุบกระจก วิ่งไปที่ประตู ตะโกน ร้องไห้ แต่ไม่มีเสียงใดลอดออกไปได้ ทุกครั้งที่ผมหลับ ผมจะฝันถึงตลาดเย็น และผู้หญิงคนนั้น ที่เคยเตือนผมไว้ เธอไม่ได้ยิ้มอีกแล้ว ในฝัน เธอเอื้อมมือมาแตะหน้าผม แล้วกระซิบด้วยเสียงเศร้าลึกว่า ข้ามีโอกาสเตือนเจ้าแค่ครั้งเดียว และเจ้าก็ไม่ฟัง ตอนนี้ข้าแก้กรรมไม่ได้แล้ว ผมถามเธอว่า นี่คืออะไร ที่นี่คือไหน ข้าตายแล้วหรือยัง แต่เธอส่ายหน้า และตอบว่า เจ้ายังไม่ตาย แต่เจ้ากลายเป็นเงาของตัวเองไปแล้ว ผมไม่เข้าใจ แต่เมื่อเธอเดินหายไป ทุกอย่างในห้องก็กลับมามืดอีกครั้ง และในความมืดนั้น มีเสียงกรีดร้อง เสียงของเจ้าสาว ที่ไม่เคยได้แต่งงาน วันต่อมา ถ้ามันคือวันต่อมา ผมเดินวนในห้อง และเห็นประตูไม้ที่ไม่เคยมีมาก่อน มันเปิดอยู่เล็กน้อย ด้านในมืดสนิท ผมลังเลอยู่พักใหญ่ แต่เสียงกระซิบจากข้างในเรียกชื่อผมซ้ำ ฮ่าฮ่า มาเถอะ เจ้าต้องรู้ความจริง ผมตัดสินใจเดินเข้าไป ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นเถาวัลย์ เป็นป่า เป็นศาลเก่า กลางศาลมีหญิงสาวคุกเข่าอยู่ เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้น ผมเห็นดวงตาเธอแดงก่ำ แต่ไม่มีน้ำตา เธอบอกว่า ข้าเคยรอเจ้ามาแล้วชาติหนึ่ง และชาตินี้ข้าไม่ยอมให้เจ้าหนีอีก ทันใดนั้น มือของเธอเอื้อมมาจับแขนผมแน่น และทุกอย่างรอบตัวหมุนเร็วเหมือนพายุ เสียงกรีดร้อง เสียงสวด เสียงหัวใจของผมเต้นแรง ดังก้องไปทั้งห้อง แล้วเงียบ เงียบสนิท เมื่อผมลืมตาอีกครั้ง ผมอยู่ในบ้านเดิม แต่มีกระจกใบหนึ่งอยู่ข้างหน้า ในกระจก ผมเห็นตัวเอง ในชุดเจ้าบ่าวโบราณ และข้างข้ามีหญิงสาวยืนอยู่ เธอยิ้ม เอามือจับแขนผม กระซิบแผ่วเบา คราวนี้งานแต่งของเราจะไม่มีวันถูกยกเลิก เสียงกระดิ่งลมดังขึ้นเบา ฮ่าฮ่า ตามด้วยเสียงขลุ่ยโบราณที่เล่นเองในอากาศ และประตูบ้านปิดลงช้า ฮ่าฮ่า ผมไม่รู้ว่าพิธีเริ่มเมื่อไหร่ แต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ใช่ผมอีกต่อไปแล้ว มีเสียงกลองโบราณดังมาจากที่ไหนสักแห่ง กลิ่นกำยานลอยอบอวล และรอบตัวมีผู้หญิงในชุดไทยสีซีดเดินวนเป็นวงกลม กลางห้องนั้น หญิงสาวที่เคยเตือนผม นั่งพับเพียบอยู่บนแท่นบูชาไม้ ใบหน้าเธอสงบ แต่อะไรบางอย่างในดวงตาทำให้ผมเย็นวาบถึงกระดูก วันนี้เราจะได้แต่งงานกันจริงๆแล้วนะ เธอพูดด้วยเสียงแผ่วเบา เหมือนลมกระซิบกลางป่า ผมอยากหนี แต่ร่างกายผมไม่ตอบสนองอีกต่อไป ทุกก้าวที่ผมเดิน เหมือนมีมือมองไม่เห็นผลักให้เดินเข้าไป สู่กลางพิธี สู่จุดที่ไม่มีวันย้อนกลับ หญิงชราที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนกำลังสวดบทอะไรบางอย่าง เสียงของเธอดังขึ้นเรื่อยฮ่าฮ่าจนผมนึกว่าเลือดในหูจะไหล และเมื่อบทสวดถึงจุดสุดท้าย หญิงสาวคนนั้นก็วางแหวนวงหนึ่งบนนิ้วผม วงแหวนเย็นจัด แต่มาแน่นเหมือนฝังอยู่ใต้ผิวหนัง แล้วเธอก็พูดประโยคสุดท้าย ที่ผมจะไม่มีวันลืม ตอนนี้เจ้าจะอยู่กับข้าตลอดไป แม้แต่ความตายก็พรากเราไม่ได้อีก สิ้นเสียงนั้น ทุกอย่างก็ดับวูบเมื่อผมลืมตาอีกครั้ง ผมเห็นตัวเองนั่งอยู่หน้าบ้าน เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม ยกเว้นไม่มีใครมองเห็นผมอีกเลย ผมพยายามเรียก พยายามตะโกน แต่ไม่มีใครได้ยิน ราวกับผมเป็นเพียงเงาในอากาศ คืนวันพระถัดมา มีคนแปลกหน้าคนใหม่ ถือกล้องมาถ่ายคลิปสั้น เขาพูดเล่นกับเพื่อนว่า ถ้าผีมีจริงขอให้เห็นตอนนี้เลย และทันใดนั้น เขาหันขวับมาทางผม ใบหน้าเขาซีดเผือด ก่อนจะทิ้งกล้องและวิ่งหนีไป เพราะสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่แค่เงา แต่คือผม